ายามแก้ไขปัญหาธรรมาภิบาลในรั้วอุดมศึกษานะคะ ที่ต้องยอมรับว่ามีการพูดถึงกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ถือเป็นวิกฤตใหญ่ในวงการการศึกษาของไทย ถึงขั้นที่รัฐบาลคสช.เคยใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะคะ ถ้าไปไล่เรียงดูค่ะถือว่าเป็นหนึ่งในปัญหาที่มีการร้องเรียนกันมากที่สุด ก็คือการทุจริตโครงการก่อสร้างต่างๆของมหาวิทยาลัยนะคะ อย่างเช่น บางแห่งสร้างอาคารเรียนหนึ่งหลังใช้เวลานานกว่า สิบ ปี บางแห่งสร้างไปแล้วแต่มันก็ไม่เสร็จค่ะ ปล่อยทิ้งร้าง บางแห่งก็มีไอเดียหรูนะ สร้างอาคารเรือนไทยมูลค่าหลายสิบล้านบาท แต่สุดท้ายก็ผุพังค่ะ ใช้ประโยชน์ได้ไม่คุ้มค่า เพราะเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่ไม่มีคุณภาพมาก่อสร้างและล่าสุดนะคะ กลุ่มสภาคณาจารย์และข้าราชการในรั้วอุดมศึกษา ได้มีการหารือกับนักพัฒนาโปรแกรม เพื่อนำเทคโนโลยีการตรวจสอบโครงการก่อสร้างมาใช้ควบคุมอย่างละเอียด เพื่อลดปัญหาการทุจริต งบบานปลาย และยังสามารถควบคุมคุณภาพงานก่อสร้างได้ดีอีกด้วยค่ะโดยกลุ่มสภาคณาจารย์มีแนวคิดเสนอการใช้เทคโนโลยีควบคุมงานก่อสร้างนี้ ไปยังกระทรวงอุดมศึกษา เพื่อบรรจุลงในแผนการแก้ไขปัญหาธรรมาภิบาล ในรั้วมหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ
ดรเชษฐาทรัพย์เย็นครับประธานที่ประชุมสภาคณาจารย์และข้าราชการแห่งประเทศไทยหรือว่าทปสท ก็เปิดเผยหลังจากที่ร่วมประชุมกับนักพัฒนาโปรแกรมควบคุมงานก่อสร้างที่ชื่อว่า Site Around ว่าเท่าที่ได้ศึกษาพบว่าเป็นโปรแกรมแบบเรียลไทม์ครับสามารถบริหารงานก่อสร้างทุกขั้นตอนบนโปรแกรมนี้ได้ทั้งหมดและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องสามารถตรวจสอบความคืบหน้าของงานและการใช้ทรัพยากรต่างๆของโครงการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่ต้องสอบถามจากเจ้าหน้าที่เพียงแค่ให้เจ้าหน้าที่เรียนรู้โปรแกรมให้คุ้นเคยนะครับขณะที่ผู้บริหารสถาบันอุดมศึกษาครับในฐานะเจ้าของโครงการสามารถบริหารและติดตามความคืบหน้าตลอดจนการใช้งบประมาณต่างๆจากโปรแกรมนี้ได้เลยซึ่งจะสามารถลดเวลาการติดตามได้ถึงร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ เป็นการลดทอนเวลาการก่อสร้างที่สำคัญโปรแกรมนี้ครับมีการลงข้อมูลแยกย่อยกว่า เจ็ดร้อย รายการเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดทำให้เกิด ความผิดพลาดในการสร้างลดลง สามารถตรวจสอบผ่านอุปกรณ์แท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์ไม่ต้องนั่งดูเอกสารที่เป็นตัวกระดาษครับ
ในเรื่องของการที่เราต้องไปตรวจตาผู้รับเหมาใช่ไหมครับ ถ้าเป็นระบบปกติเนี่ยผู้รับเหมาก็จะรายงานผ่านเอกสารผ่านกระดาษนะแล้วพอรายงานมาเนี่ยแล้วถ้าสมมุติว่าเราเราเราไม่ได้ดูอย่างชัดเจนเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าแต่พอมีการรายงานผ่านโปรแกรมแล้วโปรแกรมเนี่ยมันก็จะมีการติดเซ็นเซอร์ติดกล้องเราสามารถคลิกเข้าไปดูเลยว่าสิ่งที่ผู้รับเหมาอ้างมาว่าไอ้งานนี้ทำให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจริงๆแล้วมันถึงจริงไหมอาจจะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทางตัวผู้บริหารมหาวิทยาลัยเนี่ยจะไม่ค่อยถูกหลอกนะเพราะฉะนั้นผมมองว่า ตัวโปรแกรมการตรวจสอบควบคุมการก่อสร้างเนี่ยมีประโยชน์ต่อการสร้างธรรมาภิบาลในมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะงานเรื่องของการก่อสร้างจะทำให้การคอร์รัปชันน้อยลงแน่นอนผมมั่นใจเลยการฮั้วเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าผู้บริหารสามารถคุมได้อย่างแท้จริงด้วยตัวคนเดียวผ่านมา
นอกจากนี้อาจารย์ยังบอกด้วยนะครับบอกว่าปัญหาการฮั้วกันระหว่างผู้บริหารกับผู้รับเหมาก่อสร้างเกิดขึ้นได้ง่ายๆหากยังใช้วิธีการตรวจสอบแบบเดิมก็คือเอกสารที่เป็นตัวกระดาษเนื่องจากมีช่องโหว่ มากเนี่ยนะครับแต่หากใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์มาช่วยในการตรวจสอบจะสามารถเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดและมีระบบประมวลผลที่ดีเมื่อเกิดข้อผิดพลาดขึ้นจะมีการแจ้งเตือนทันทีนะครับทำให้โอกาสการฮั้วกันหรือว่าหาผลประโยชน์จากการก่อสร้างงานก่อสร้างเนี่ยทำได้น้อยลงเนื่องจากทุกคนทุกฝ่ายในโครงการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบผ่านทางซอฟต์แวร์ครับ
ควบคุมการก่อสร้างเนี่ยมันจะสามารถเชื่อมโยงการตรวจสอบจากท่อนนี้ท่อนนี้มันเป็นเชื่อมอ่าเป็นท่อนเดียวกันและแถมยังประมวลด้วยครับประมวลบูรณาการแล้วพอเราเห็นว่า progress ในการก่อสร้างเนี่ยมันไม่ถึงจุดที่เราต้องการเนี่ยมันจะสะท้อนของจริงขึ้นมาซึ่งถ้าโปรแกรมเมื่อคุมตรงนี้ได้เนี่ยมาทำให้การรั่วไหลเนี่ยเกิดขึ้นน้อยพอการรั่วไหลเกิดขึ้นน้อยเนี่ยประเด็นการฮั้วเนี่ยมันก็จะต้อง ลดน้อยลงหรือมาลายหายไปในอนาคตยิ่งโปรแกรมยิ่งดีมากขึ้น
ครับผมอาจารย์เห็นว่านอกจากเรื่องของการสร้างตึกแล้วเนี่ยโปรแกรมตัวนี้ยังครอบคลุมไปถึงเรื่องของการวิเคราะห์พวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จำนวนปริมาณที่จอดรถหรือแม้กระทั่งเรื่องบำบัดน้ำเสียด้วย
อันนี้ทันสมัยมากนะเพราะว่าปัจจุบันมหาวิทยาลัยไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวแล้วก็การสร้างตึกเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะมุ่งมั่นแต่การสร้างไงแต่มันต้องรับผิดชอบต่อชุมชนรอบข้างรับผิดชอบต่อสังคมรอบข้างเพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้เขามีตัวชี้วัดเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นน้ำเสีย สภาพอากาศสภาพแสงต่างๆนานามากมายถ้าเกิดเรามีโปรแกรมที่ตรวจสอบแบบแบบเรียลไทม์ได้เนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาสภาพแวดล้อมภายในสถานที่ก่อสร้างของมหาวิทยาลัยได้เรียลไทม์
อาจารย์เชษฐาบอกอีกนะคะว่าในอนาคตจะนำเสนอโปรแกรมลักษณะนี้ไปยังกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่ากระทรวงอวค่ะเพื่อให้พิจารณานำไปบรรจุในแผนการแก้ปัญหาธรรมาภิบาลเพื่อเป็นแนวทางเพิ่มเติมในการจัดการแก้ปัญหาธรรมาภิบาลในรั้วมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะเรื่องงบประมาณที่อาจจะรั่วไหลนะคะหรือโครงการก่อสร้างที่ต้องคำนึงถึงชุมชนสำหรับ Site Around คุณผู้ชมถือว่าเป็นโปรแกรมระบบการจัดการโครงการก่อสร้างในแบบ All in One Platform ค่ะสำหรับการจัดการแผนงานการจัดการเอกสารการอนุมัติการตรวจสอบหน้างาน รวมไปถึงการสื่อสารส่งต่องานในแต่ละขั้นตอนของโครงการ มีความเชื่อมโยงกันนะคะ โดยมีการติดตั้งเซ็นเซอร์และโปรแกรมย่อยเพิ่มเติมค่ะ สามารถตรวจสอบวัดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในไซต์งานก่อสร้างได้ด้วย เพื่อดูแลสิ่งแวดล้อม และยังช่วยประเมินแนวโน้มงานก่อสร้างอื่นๆที่เชื่อมโยงกัน อย่างเช่นจำนวนที่จอดรถของอาคารค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ถูกออกแบบพัฒนาออกมาตอบโจทย์ยุคนี้นะคะ
ใช่ครับ
ได้ทั้งเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเรื่องธรรมาภิบาลต้องแก้ไขปัญหาอย่างเอาจริงเอาจัง